ดูคนนี้นะคะวีนา
ขยันแล้วก็มุ่งมั่น
ขอเป็นสามคำไม่ต้องทวนคำถาม
อ๋อโอเค
5 4 3 2
ธรรมชาติขยันมุ่งมั่น
ให้เลือก3คำนะคะที่เป็นตัวเองเนาะแล้วก็เดี๋ยวให้เลือกเครื่องสำอาง1ชิ้นนะคะ
อืม
ไม่คัดนะ
แล้วก็ให้ทำท่า
อ่า
อะไร
อ๋อ
แล้วพอพูดเสร็จปุ๊บก็ไปโพสท่าของ product มองกล้องเดิมนะคะ
เดี๋ยวนะ
อืม อันนี้คือไหวพริบเนาะ
ใช่ไหวพริบเลยตอนนี้ให้คิดกันสดๆเลยเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะคะ
เออว่าใครจะแบบ <laughs> ใช่
บางวันที่มันไม่ต้องเป็นอะไรก็ได้ค่ะที่เป็นนามธรรมใช่ไหมคะพูดเลยว่าบางวันรีบๆก็คือเติมแป้งแล้วก็ไปได้เลย
ได้หมดเลยนะคะ
อืม เออคือแบบว่า
คือสามารถพูดได้ตาม feel เลยคือคิดอะไรมาพูดได้หมด
เออ อืม
ใช่พรฟ้าสวยมากค่ะ
พร้อมกล้อง record ครับครับผม
มีความแอปทักษะออนมาก
5 4 3 2
เลือกเครื่องสำอางหนึ่งชิ้นของ VSC ให้กับตัวเองเพราะเหตุผล
อ่ะดูวีนากัน
เลือกแป้งค่ะเพราะว่าวีนารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนง่ายๆแล้วก็ชอบทำอะไรว่องไวค่ะวันไหนที่รีบนะคะวีนาก็แค่ยกแป้งขึ้นมาเติมแล้วก็เสร็จไปได้เลย
อ่า
ขออีกนิดนึงแป้ง
แป้ง BSC
ขออีกทีนึงนะคะ5 4 3 2
เลือกแป้งค่ะต้องของ BSC เท่านั้นนะคะเพราะว่าวีนาเป็นคนที่เป็นคนง่ายๆแล้วก็เร่งรีบค่ะวีนารู้สึกว่าวันไหนที่เรามีเวลาจำกัดเนี่ยเราต้องลงรองพื้นแค่ลงแป้ง BSC เท่านั้นเลยค่ะแล้วก็เสร็จไปได้เลย
อ่า อันนี้คือวีนาอ่ะ
วีนา
มาดูท่าโพสของวีนากันดีกว่า